สวัสดีค่ะต่าย Honda Masuk นะคะ วันนี้ต่ายจะมาสาธิตวิธีการพับเบาะแบบง่ายๆนะคะ ในรถ Honda Mobilio นะคะ ซึ่งเราจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า Mobilio จะเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ มีทั้ง ห้า ที่นั่งแล้วก็ เจ็ด ที่นั่งนะคะ วันนี้ต่ายจะมาแนะนำวิธีง่ายๆในรุ่น เจ็ด ที่นั่งนะคะ เดี๋ยวเชิญชมได้เลยค่ะ เริ่มจากเบาะนั่งแถวที่สองก่อนนะคะ ภายในเบาะจะแบ่งเป็น หกสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งข้างเบาะทั้งสองฝั่งจะมีสลักตรงนี้นะคะ เพียงแค่กดลงมานะคะ แล้วก็พับ การพับเบาะจะเป็นแบบ one motion นะคะ ก็คือสเต็ปเดียว สามารถเดินขึ้นไปนั่งบนเบาะนั่งแถวที่สามได้นะคะ แล้วก็เบาะนั่งแถวที่สามนะคะ จะแบ่งเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ อย่างละครึ่งเลยนะคะ ด้านข้างของเบาะจะมีสลักอยู่ตรงนี้ค่ะ เพียงแค่กดแล้วก็ผลักเบาะลงไปนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ เบาะสามารถยกพับไปด้านหน้าได้นะคะ โดยจะมีสลักอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้ตะขอเกี่ยวเบาะนั่งแถวที่สองไว้เพื่อไม่ให้มันหล่นนะคะ จะเพิ่มพื้นที่วางของได้เยอะมากเลยค่ะ การพับเบาะแบบนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งรุ่น บี อาร์ วี เจ็ด ที่นั่งนะคะ หากต้องการให้ต่ายแนะนำเทคนิคไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ สุดท้ายต่ายฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ต่ายและก็ Honda Masuk ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ